ทุกคนสวัสดีครับน้องต้นข้าว เอฟ ซี แล้วก็คนไทยแล้วก็ อ่อคนที่ช่วยกันเป็นกำลังใจเนาะ ติดตามช่องนี้แล้วก็ติดตามเอ่อ เอฟ ซี แม้แต่ตัวน้องต้นข้าวเองตอนนี้เมื่อวานน้องเขาไปร้องที่ไหนนะ ไม่ได้ดูเมื่อวานนี่ค่ะพี่เขาน่ารักมาก เจอพี่คนเดิมเมื่อวานที่ให้ข้อมูลเรื่องน้ำท่วม ให้ความให้กำลังใจกันทุกคนเนี่ยชาวหาดใหญ่ อ่าลงคลิปไปก็ ภูมิใจทุกครั้งเลยเวลาทำคลิปในช่องนี้ทุกคน จริงๆนะ คือบางคนบอกว่าจะลงไปทำไมไม่มีคนดูอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่า เอาก็ช่องของเราเราบันทึกประวัติศาสตร์ดูหมาน่ารัก แมว เนี่ยบรรยากาศ ก็ก็ยอมรับแรกๆอ่ะมันก็เป็นปกตินี่ถนนเพชรเกษม จำได้ไหม เริ่ม ชำระกันแล้วก็ขวามือก็นั่งรถสองแถวไปเซ็นทรัล ไป หน้าหอนาฬิกาตลาดกิมหยงที่ก็เอาของมาขายกัน ตอนนี้นะฮะ ของราคาถูกทุกคนไปช่วยกันอุดหนุนได้นะครับ นั่งรถสองแถวสะดวกสบายสิบห้าบาท แต่ถ้าไปหน้าหอนาฬิกา สิบบาทที่เขาก็เอาของน้ำท่วมมาขายอ่ะทุกคนดูแมวน่ารักไหม เห็นไหมนี่บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้หาชมง่ายๆนะหลังจากนี้ก็จะสวยงาม นะฮะเขาจะเก็บขยะ ซากน้ำท่วมออกไปหมดเลยทุกคน ทุกคนจะไม่เห็นภาพแบบนี้แล้วนะฮะจะเห็นแต่ความบันเทิงเริงรมย์ โอ้ เขาเรียกว่าบ้านเรือนที่ หลังน้ำท่วมเนาะ ก็เห็นมีการลงชื่อก็จะไป เยียวยาอะไรกันอะไรประมาณนี้ทุกคน นะครับ เนี่ยเตือนใจเราได้ไหม ได้ นี่ค่ะทุกคน นะก็เห็นว่ามี ใครอ่ะคนดังๆรวยๆเขาจะลงมากัน หลังน้ำท่วมก็ต้องมีบ้างแหละทุกคนอย่าไปว่าเขาว่ามาทำไมหลังน้ำท่วมอ้าว ก็ช่วงน้ำท่วมเนี่ยเขามากันไม่ทันบ้างก็ติดบ้าง เขารอสถานการณ์ให้ กู้ภัย ส่วนไหนมาไปก่อนในส่วนพื้นที่สสเทศบาลก็ดูแลไป แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่ว่าไง คนก็เลยไม่พอใจ นะครับ นายกอบจเอ่ย ผู้ว่าเอ่ย นายกเทศมนตรีเห็นว่าเขาจะจี้ให้ลาออกอยู่นะ ออกก็ยังก็ไม่รู้ทุกคนเนี่ย ร่องรอยน้ำท่วม ทุกคน จำได้ไหมตรงนี้จะเป็นเนินสูงไง จะไม่ท่วมตรงนี้ มีต้นฝรั่ง มะม่วงเบา อืม นี่ครับบรรยากาศ เห็นไหมตรงด้านหน้านู่น ก็จะเป็น ธนาคารออมสิน เข้าไปในซอยก็จะเป็นตลาดนัดหาดใหญ่ใน วัดหาดใหญ่ในจำได้ไหมพูดบ่อยๆเพราะว่าจะทุกคนได้รู้จักหาดใหญ่มากขึ้น ว่าหาดใหญ่ในอยู่ตรงไหน วัดหาดใหญ่ในอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย จะได้มาเที่ยวถูก จะไปสงขลานั่ง นั่งรถสองแถว จากตรงเนี้ย สิบบาท ไปลงตรงหน้าหอนาฬิกาต่อ รถ สามสิบเจ็ดบาทเองก็บอก ไปถึงสงขลาเดินลงทะเลได้เลย หน่อยหนึ่งทุกคน เห็นไหม ลงจากสนามบินแล้วเนี่ย ได้มาเที่ยว เมืองใหญ่สองทะเลทุกคน อุ้ยขนุนไปขึ้นซะสูงเลยลูกมัน ลูกใหญ่มากทุกคนลองซูมดูนะ ไปอยู่ข้างบนเลยลูกนั้นเก็บยาก วันนี้ตั้งใจจะไปเก็บบรรยากาศ ตลาดกิมหยงบ้าง หน้าหอนาฬิกา ตรงนั้นจะเป็นตลาดสดจะไม่ไกลจากกิมหยงประมาณห้าร้อยเมตร แต่คนจะไม่ค่อยรู้จักตลาดสดแล้วก็ หน้าหอนาฬิกาไงว่ามันเดินถึงกันได้ ส่วนตลาดกิมหยงก็จะมี ถนนหลักๆสายหนึ่งสายสองสายสาม นะครับ สถานีรถไฟ ก็อ่วมเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวโพสต์คลิปนี้เนาะ นี่เรากำลังเก็บบรรยากาศเดี๋ยวจะไปวัดนะทุกคน จะไปวัด แล้วก็ค่อยว่ากันไปตั้งหลัก ไปชาร์จแบตไปอะไรประมาณนี้ นะครับให้กำลังใจทุกคนน้องต้นข้าวร้องเพลงอะไรบ้างเมื่อคืนยังไม่เช็คเลย เมื่อคืนก็หลับไปก่อนเพราะว่า ออกตลอดทั้งวันแล้วก็มี มีออนไลน์บ้าง ออนไลน์หมายถึงสอนออนไลน์ทุกคน ช่วงนี้ก็ยังกลับกรุงเทพไม่ได้นะจ๊ะ อ่า รถไฟอะต้องกลับรถไฟทุกคน รถไฟก็เสียหายหนัก ทางรถไฟ สถานีรถไฟก็ท่วมหาดใหญ่จะหนักสุด ตอนนี้ถ้าเกิดจะนั่งรถไฟแต่ต้อง อาจจะมีวันละเที่ยวมั้ง ไปถึงแต่พัทลุงจ้ะ เออ จะไป กรุงเทพยังไม่ได้ทุกคน ต้องรอเป็นอาทิตย์หรือเปล่า คงไม่ถึงเป็นเดือนนะทุกคน แต่ที่แน่ๆคือ หาดใหญ่หนนี้เตือนใจเป็นบทเรียนที่มีค่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ เราต้องถือเป็นบทเรียนเนาะ ต้นนี้ โอเคไหม เออ เมื่อวาน ก็ได้ไปเห็น โรงทานเหมือนกันนะ แถวแถวมอก็ไปมาแต่ไม่ได้เข้ามอ ที่พวกบุ๋มปนัดดาก็ไป ผัดข้าวทำข้าวกล่องแจกอ่ะ ยังไม่ได้ลงไป เพราะว่า มัวแต่ไปอยู่ตรงแถวเซ็นทรัล นะจ๊ะ อ่าแล้วก็ วัดคลองเรียน ทุ่งรีตรงนั้นจะมีตลาดสด นะวัดคลองเรียนก็เพิ่งไปครั้งแรกก็ไปเห็นโรงทานสองสามแห่งในวัดเลย อูก็ก็ทำอาหารแบบตั้งใจทำนะ ของดีๆก็ได้มีโอกาสชิมฝีมือ นะฮะชาวบ้านอร่อยดีทุกคน ไอคนที่โวยวายว่าอาหารไม่อร่อย มีแต่นั่นนี่นู่น อย่าทำให้คน เขาเหมารวมฮะ อย่าเหมารวม เดี๋ยวเขาจะหาว่า อีคนหาดใหญ่นะ เป็นแบบนี้แบบนี้ไปหมดจริงๆมันก็มีคนดีคนไม่ดีทุกภาคอย่างที่เคยบอกไป แต่คนเอามาโจมตีเยอะ ด่าคนใต้บ้าง ว่าคนหาดใหญ่บ้าง จากคนคนเดียวจากคนสองสามคนเขตแปดก็ดังขึ้นเพราะ ดังในด้านที่ไม่ดีนั่นเราก็ ให้ทางกฎหมายจัดการว่าความจริงเป็นยังไงพี่สวัสดีครับ เออเมื่อวานก็ได้ไปแถวนู้นนะได้เห็นบรรยากาศ ขอบคุณมาก ที่ติดตามช่องของเรานะครับ อืม นี่ฮะวัดเดิมทุกคนวัดอะไรรู้ยัง เพราะบางคนไม่ได้ดูทุกคลิปเนาะ เออ เราก็ต้องพูดซ้ำบ้างย้ำบ้าง เพื่อจะได้ต่อจิ๊กซอว์ว่า หาดใหญ่หาดใหญ่ใน ต่างกันยังไง นะครับโอเคเนาะ เห็นไหมฮะบรรยากาศทุกคน เราจะเห็นแต่ความสวยงามของเมืองนั้นเมืองนี้มาตลอดใช่ไหม ต่างประเทศเขาให้ความสนใจมากเพราะเขาก็ไม่เคยพบอย่างที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ที่เคยไปเรียนนี่แหละ หลังจากกลับมาประมาณ สิบยี่สิบ ปีเขาก็เพิ่งท่วมนะ ตรงมหาลัยที่เคยไปเรียนเลยทุกคนแล้วก็เห็นจิงโจ้วิ่งหนีน้ำกัน นะครับแล้วก็ เห็นป้ายรถเมล์ที่เราเคยนั่งรอรถเมล์ หน้ามหาลัยอะท่วมกันแบบ ตื่นตาตื่นใจมากเห็นไหม ทุกที่อะมีโอกาส ประสบ ภัยธรรมชาติดังนั้นเราก็ต้อง มีสติแล้วก็ มีความเห็นใจเนาะ เห็นความ อะไรอะเสียหายก็เตือนใจเตือนภัย นะครับทุกคน ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมคลิปแบบสนุกไปด้วย ให้ข้อคิดไปด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ชมเพลินๆได้เห็นบรรยากาศที่หาดูไม่ได้จากหลายๆช่อง เพราะแต่ละคลิปแต่ละคนถ่ายแต่ละที่ ไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วทุกคน นะครับ นี่ฮะให้ดูก็ได้อะ นี่วัดท่าเคียนเขาเพิ่งทอดกฐินไปเมื่อวันที่ สิบห้า วันที่ยี่สิบสองท่วมหนักตรงจุดนี้ น้ำเข้าบ้านกันสองชั้นสามชั้นนะทุกคน บางคนต้องอยู่บนหลังคา นะครับท่วมหนักมาก เห็นไหมทอดกฐินเสร็จน้ำท่วมอีกอาทิตย์หนึ่งหวยออกสองสองเลยเลขท้ายสองตัว ซึ่ง วันที่น้ำเข้าบ้านนะ ที่หนักสุดๆวันแรกเลยก็คือวันที่ยี่สิบสอง หวยออกยี่สิบสองว่าจะซื้อแล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะออกเลขคู่ไง หวยอ่ะมันไม่ค่อยออกนะ หนึ่งหนึ่งสองสองอะไรแบบเนี้ย แสดงว่าหาดใหญ่ของเนี้ยแรงจริง ถ้าเกิดเราเฝ้าเนาะ เอาตัวเลขนี่มาเล่นเนาะรวยเละเลย เพราะมันออกเลขท้ายสองตัวสองสองทุกคน นะครับ แต่วัดนี้ก็เพิ่งทอดกฐินไปหนึ่งสัปดาห์ หลังจากนั้นก็ท่วมหมดทุกคนนี่สภาพ นะฮะ สวยงามนะ ให้เห็นว่า กำลัง จะ เขาเรียกว่าอะไร กดปัดกวาดเช็ดถู นะฮะ นี่คือวัด ท่าเคียนตรงข้ามกับวัดหาดใหญ่ใน วัดหาดใหญ่ในเป็นวัดที่มีพระนอนที่สวยที่สุดทุกคน ไม่เคยมาหรอกทุกคนมั่นใจได้คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ขอให้โชคดีนะ แล้วก็ดูจนจบก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง รอดพ้นจาก ทุกอันตรายทั้งปวงทุกคน นะครับขอบคุณมากต้องให้พรให้กำลังใจกันนะทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ความดีทำยากเหลือเกิน มีโอกาสทำก็ไม่ทำ บางคนก็ปฏิเสธทุกคน เนี่ยทุกคน ออกทางนี้ได้เลี้ยวซ้ายไป ถนนเพชรเกษมมา วัดหาดใหญ่ในตรงนั้นนะ ก็ออกเดินทะลุถึงกันหมด นะครับ แล้วก็จะไป เอ่อหอนาฬิกากิมหยงก็นั่งสองแถวอย่างที่บอก นี่ฮะสภาพวัด โอเคเนาะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รักษาสุขภาพและโชคดีนะครับส่วน เอฟ ซี น้องต้นข้าวเราก็เป็นกำลังใจให้กันให้กำลังใจน้องต้นข้าวกันต่อไป ส่งเสริมคนดีเหมือนเดิมทุกคน นะครับ นี่ต้นโศกนะทุกคน ดอกสีส้มๆดอกโศกเคยได้ยินไหม อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะ take care ครับทานข้าวกันหรือยังทุกคน เมื่อเช้าลงคลิปไปติดๆกันตั้งสองคลิปสามคลิปฝากตามดูย้อนหลังได้นะ เม้นมาให้กำลังใจได้ยินดีมากๆจะดีใจมากๆทุกคน ขอบคุณนะครับทุกคน